ระหว่างคู่ปิดท้ายรายการนะครับกับ เพชรปิยะเพชรเจริญกับ ต้นศักดิ์ สพนมสิงห์ นะครับท่านร้อยตรีสิริกันยืนนะครับ ท่านจะจัดมวยครั้งนี้ตอบอย่างนี้ต่อไปถ้าพี่น้องชาวบ้านหวายสนับสนุนท่านขอ ก็ผู้ประสานงานระหว่างคุณปรีชาผ่องใส คุณสมมาตรคำมาศ คุณสุภชัยเทียมทองนะครับ ถ้าไม่มีวันนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า แต่บนบ้านหวายนะครับ ต่อไปเป็นยกสุดท้ายของคู่เอกครับ หมดยกที่5นะครับ ฟังกรรมการตัดสินนะครับ ความสนับสนุนจากทุกท่านเลยนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านหวายขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพชรปิยะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ทั้งตำบลใกล้เคียงที่มา ชมการแข่งขันชกมวยในครั้งนี้นะครับสำหรับ ปีต่อไปท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายก็จะสนับสนุนอย่างนี้อีกต่อไปถ้าพี่น้องชาวบ้านหวายสนับสนุนท่านขอตบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ